สวัสดีครับ สวัสดีนักตกปลานะครับ วันนี้นะครับผมนัก Fishing Ground ได้มีโอกาสนะครับ ออกทริปตกปลา ในวันหยุดอีกแล้วนะครับ ก็ สำหรับทริปนี้ผมจะมาตกปลาหน้าดินนะครับ ที่บ่อสาหร่ายนะครับ ก็ซึ่งบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อธรรมชาติท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพของไม้นะครับว่า สภาพของไม้ของบ่อเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็เป็นสภาพของบ่อโดยรวมท่านผู้ชมบ่อนี้ก็ใหญ่ประมาณสัก 3-4 ไร่นะครับ ซึ่งน้ำในบ่อเนี่ย ชาวบ้านใช้สำหรับการทำเกษตรนะครับ วันนี้ผมก็เลยลองมาเทสนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งวันนี้ผมนำเบ็ดมาทั้งหมด 5 คันนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เป็นรอกเบอร์ 3,000 นะครับ คันก็เป็นคันชุดออนนอยเวท 85 นะครับเอ็นรอกก็เป็น 10 ปอนด์นะฮะ ก็ระยะการตีผมก็อาจจะตีแบบไม่ไกลมากกว่านี้ลองสุ่มๆเพราะว่าน้ำที่นี่มันลึกนะท่านผู้ชมลึกอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาลองติดตามว่าจะเป็นอย่างไรนะท่านผู้ชมหมายแรกลงไปก็ยังนิ่งอยู่นะวันนี้ผมค่อนข้างที่จะรีบหน่อยนะครับเพราะว่า สายๆมาแดดส่งมาหาหน้าเรามันไม่มีที่นั่งนะต้องรีบหน่อยลองดูส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ผมเลือกใช้เป็นลำปีศาจท่านผู้ชมบวกขนมปังโมเมดนะครับกลิ่นใบเตยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะครับว่าวันนี้เราจะมี ผลงานอะไรนะครับมาฝากท่านผู้ชมบ้างนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาตอนนี้เราไปตกปลาดีกว่าไปลุยครับ ท่านผู้ชม ปลาตัวแรกครับที่เงี้ยท่านผู้ชมดูเสา วันนี้จิตรดาเลยท่านผู้ชมดู นี่เงี้ย อึ๊บ อย่างเงี้ย สวยๆครับ มาแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอด โอ้ นี่ครับ ตัวที่สองครับ สีเดียวกันเลยนะท่านผู้ชมปลานี่ครับท่านผู้ชมดูทางแดงๆ เนี่ย ทางสีแดงๆเนี่ย เหมือนกันเลยสุดยอดนะครับตัวสองครับมาครับ ดูตัวเหอะ โอ้โห ใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆท่านผู้ชมดูตัวที่3ดูครับโอ้โห ใหญ่มากๆไซส์เนี่ยเยอะนะผมว่านะดึงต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 ึงไม่ค่อยติด เนี่ย เอาได้อยู่3 นิ้ว นี่หัวนะใหญ่นะตัวอย่างเงี้ยรอมานานแล้ว นานๆจะได้เจออย่าหลุดนะเว้ย ไอ้บิ๊กด้วยครับตัวนี้ครับบิ๊กก็ไม่มีเลยนะเอ้ย อย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ย อุ้ยอุ้ย เนี่ยท่านผู้ชมมาครับตัวใหญ่นี้ครับฝ่ามือเลย ใครจะสวยนะฮะตรงนี้ครับกดคันโกงนะวิ่งกับหงายท้อง ตอนนี้10 โมงท่านผู้ชมนี่ครับผมส่งมือวัด มาอีกแล้ว
เขาเรียกหน่วยสมทบ
หนึ่งทบเหรอ
เออ
ต่อไปก็ตอนนี้มีคนถือกล้องผมน่าถือท่านผู้ชมต่อไปจะให้เตยตกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นน้าแบนนู่นฮะ น้าแบนก็จะมาตกชิงหลิวดูใช้โอ้โห
อื มยังใหญ่ยังใหญ่
ปิวมันเลยอ่ะ ปิวมันเลย วัดทั้งวันครับโอ้โหวัดทั้งวันวัดไม่หยุด สุดยอด ก็แต่ก็หน้าดินเนี่ยมันจะกินแบบ
<laughs> ตามแต่
หยุด หายหายนะท่านผู้ชม
ทอดมาเนื้อหายเหลี่ยม
ไม่กินตลอดเดี๋ยวเราลองดูครับว่าจากตอนนี้กี่โมงเตย10 โมงกว่านะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวจะให้เตย จัดไปยาวๆครับผมจะเป็นคนถือกล้องเดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูคนกิ้งท่านผู้ชมนี่กิ้งแน่นอนอย่างเงี้ย
ได้กิ้งแน่แหละ
ยังไงก็กิ้ง
ดูทุกคนกับเบ็ดใครจะอยู่
โหจริงๆ
<laughs>
ไหนคุณมีความหวังไงบ้างคุณสุริรัตน์วันนี้
ความหวังเหรอ ตอนนี้ยังไม่ตั้งความหวังให้ดึงสักตัวสองตัวก่อนแล้วค่อยตั้งความหวัง
จริงอ่ะ
จริงดิยังไม่ได้ดึงเลยก็เลยไม่มีหวังไง
โอเค
เออ
ติดตามชมติดตาม <laughs> ถ่ายใกล้ ไปท่านผู้ชมกลับบ้านดีกว่า
อุ้ย
เดี๋ยวให้ตายกปลานะครับ
จะบอกว่าเต็มกระชังอ่ะ
วันนี้ปลากินแปลกๆมากท่านผู้ชม กินกินหยุดหยุดกินทีสองทีแล้วก็หายเป็นชั่วโมงชั่วโมง เนี่ยดูปลา แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมาตกทุกวันนะปลาไซส์สวยน่ากินดีท่านผู้ชม
เอายังพร้อมยังพร้อมจะดูผลงานหรือยัง <laughs> หูดิ้น
โอ้โหดิ้งเอาคนละ ปล่อยนะทิ้งไป
โอ้โห
ได้กี่ตัวเนี่ยเตยครับดิ
มีพลัง5ตัว
คิดว่า
5
5ตัวจริงอ่ะ
1 2 3 4 5 ปล่อยไปก็จะเหลือแค่4นะ
เป็นไง ไปไปไปไม่เอา
ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไซส์เกินกำหนดบ่อต้องปล่อยคืน
แล้ววันนี้เราได้มากกว่า5หนู
เอ้ย ใช่
เราปล่อยตัว
ได้เป็น10แหละแต่มันไม่ได้ไง ไซส์มันเกินมาตรฐาน ต้องปล่อยไป ว้า
นี่ครับท่านผู้ชมไผ่ก็มีพอได้แล้วเนี่ยได้กับข้าวแล้วเย็น จานหนึ่งพอดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ย
ยอดละ
ก็ทริปนี้เตยมาอ่างนี้เป็นยังไงบ้างบ่อนี้
เงียบนิดนึง
นี่เป็นนึง
<laughs> เงียบนิดนึง
แต่ว่าจุดที่เราตีท่านผู้ชมมันสบายนะก็ สำหรับน้ำที่จะมาตกตามคลิปนี้นะครับก็จะมีจุดตีตรงนู้นนะครับนู่นครับตรงนู้นล่มเลยตรงนู้น ตรงนี้ตรงผมนะแล้วจะมีช่องถัดไปตรงนู้นแล้วก็นู่นครับตรงนู้นฝั่งนู้นนะฮะ ก็ตกได้รอบบ่อแล้วครับก็สำหรับนะครับท่านไหนเนี่ยที่จะมาตกที่นี่นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ท้ายคลิปนะครับเฮ้ยไม่ใช่ทิ้งพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะก็ระหว่างที่ผมพิมพ์ไว้ก็ลองกดอ่านเพิ่มเติมนะครับจะมีขึ้นอยู่นะฮะข้างหลัง ก็ทริปนี้เนี่ยปลากินแบบว่า2ที3ทีแล้วก็หายเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงปลาจะกินอย่างใหม่ๆเพราะว่ารุ่นเนี้ยเยอะรุ่นนี้รุ่นนี้ รุ่นที่ตัวเองขึ้นมาแหละครับท่านผู้ชมตามที่เห็นเลย ก็ สำหรับนั้นนะครับท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะครับส่วนทริปหน้าเนี่ยผมจะพานะครับไปตกปลาที่ไหนนะครับต้องลองติดตามนะครับทริปนี้ผมก็ต้องขอตัวจากลาไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไป ไม่ปลาต้องได้พูด